จะปล่อยให้คุณไป ไม่รู้จะเป็นยังไง ร่วงโรนดึงใบไม้ เมื่อคุณต้องเดินไปไกล หากหันไปมองเมื่อใด จะเห็นผมรอที่เดิม แต่ปีนี้ไม่เหมือนก่อน เมื่อผมมองคุณอยู่ไหน
ข้างนอกมันโหดร้าย แต่ฉันต้องทำยังไง มีมือมีดอกไม้ แต่ลมก็พัดไปไกล แค่หันไปมองทางใดกับหินกระจายบนพื้นทรายแต่ฉันขอคงรอก่อนจะคิดถึงอยู่ห่างไกล
ผมจะรอแค่คุณตรงนี้ไม่เปลี่ยนไป
ฉันจะขอให้วันพรุ่งนี้ต้นไม้ ยังผลิไป
นับคืนวันและรอให้เราได้หวนคืนมาอย่างสดใส หลับตาลงก็คิดถึงคนที่อยู่ตรงนี้ตลอดมา ช่วงเวลาที่เราจับมือและมอบความรักก่อนจากลา ยิ้มที่ผมเคยมองทุกวันคำที่คุณต้องพูดทุกคราฉันคิดถึงเธอจริงๆ ผมจะรอแค่คุณตรงนี้ไม่เปลี่ยนไป
ฉันจะขอให้วันพรุ่งนี้ต้นไม้ ยังผลิไป
นับคืนวันและรอให้เราได้หวนคืนมาอย่างสดใส หลับตาลงก็คิดถึงคนที่อยู่ตรงนี้ตลอดมา ช่วงเวลาที่เราจับมือและมอบความรักก่อนจากลายิ้มที่ผมเคยมองทุกวันคำที่คุณต้องพูดทุกคราฉันคิดถึงเธอจริงๆหลับตาลงก็คิ ถึงคนที่อยู่ตรงนี้ตลอดมาช่วงเวลาที่เราจับมือและมอบความรักก่อนจากลา รูปที่ผมเคยมองทุกวันคำที่คุณต้องพูดทุกคราฉันคิดถึงเธอจริงๆ
ศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้กันวันที่เราจูงมือ วันที่ฉันรักเธอวันที่ฉันพูดไปวันที่เธอรับฟังอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ มกราก็ยาวนานกุมภาก็เลื่อนลางมีนาก็ยังเลื่อนลอย เมษาก็ร้อนรนพฤษภาก็ทุกข์ทนมิถุนาว่างเปล่าอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้
เปิดออกมาดูโดยไม่ตั้งใจ ว่าจะได้เจอรูปเก่า อยู่ในวันเวลาที่สดใส วันที่มีเราข้างกัน ภาพเดิมๆก็หวนมาเปลี่ยนเวลากลับไปวันนั้น ใจก็เหมือนสั่นๆ เกือบลืมกันแล้ว ต่างเดินกันไปตามทางของใคร แยกไปค่อยๆไกลห่าง อยู่ดีๆวันหนึ่งก็จางหายขาดกันโดยไม่รู้ตัว แต่เรื่องราวที่สวยงามอยู่อย่างเดิมไม่เคยมองมัว ในหนังสือเก่าๆหนังสือรุ่นเราเล่มนี้ รูปเธอยังยิ้ม ข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาก็คลอ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้การเดินทางตลอดระยะเวลา 6 ปีได้สิ้นสุดลงแล้ว ขอให้ท่านผู้โดยสารที่ร่วมเดินทางมาด้วยกัน เตรียมพร้อมเดินลงจากเครื่องบินลำนี้เพื่อไปหาจุดหมายปลายทางใหม่ของท่าน โปรดเก็บความทรงจำที่ดีตลอดระยะเวลาการเดินทางนี้เอาไว้ หวังว่าเราจะได้พบกันใหม่ในวันหน้า ขอบคุณและขอให้โชคดีค่ะ
ฉันคงต้องส่งเธอเพียงเท่านี้ แม้อยากจะกอดเธอมากแค่ไหน Goodbye Goodbye ที่รัก
สวัสดีนักเรียนที่ น่ารักทุกคน ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ ครูขอร่วมแสดงความยินดีกับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาทุกคน ครูขอให้นำความรู้และประสบการณ์ต่างๆ ที่ได้รับจากการศึกษา จากการอบรมในโรงเรียน นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มเปี่ยม ปฏิบัติตนสมฐานะ เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นศิษย์ที่ดีของครูอาจารย์ เป็นมิตรที่ดีของเพื่อน เป็นมนุษย์ที่ดีของสังคม และเป็นเยาวชนที่ดีของชาติ ชีวิตคือการเรียนรู้และเป็นการเรียนรู้ที่ไม่มีสิ้นสุด แต่การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องและตลอดชีวิต ฉะนั้น วันนี้ ครูขอให้นักเรียนทั้งหลาย จงโชคดีตลอดไป สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะก่อนอื่นคุณครูก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ พี่ๆม.3 นะคะป.6 แล้วก็น้องๆอนุบาล3นะคะที่สำเร็จการศึกษาในวันนี้ทีนี้ในส่วนของเด็กๆป.6 นะคะป.6 มีอยู่8คนเนาะทีนี้บางคนก็อาจจะไปศึกษาต่อที่อื่นนะคะตามความพร้อม นะคะแต่บางคนก็หลายคนอยู่ที่นี่ต่อนะคะคุณครูก็ยินดีกับคนที่ไปนะคะก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะเมื่อใดเหนื่อยล้าก็กลับมาเยี่ยมคุณครูเยี่ยมโรงเรียนได้นะคะส่วนคนที่อยู่นะคะก็ เราก็อาจจะต้องมีเพื่อนใหม่เพิ่มนะคะ แต่อย่างไรก็อย่าลืมเพื่อนเก่าให้รักให้สามัคคีกัน เด็กๆป.6 ปีนี้เป็นเด็กๆที่น่ารักนะคะ ถึงแม้การเรียนเราจะไม่เก่งมากนะคะ แต่ทุกคนก็สามารถ อยู่ได้ในสังคมนะคะ ที่สำคัญเด็กๆทุกคนมีทักษะชีวิตมากมายเลยนะคะ จากที่คุณครูพาทำกิจกรรม ปลูกผักปลูกอะไรต่างๆนะคะ เด็กทุกคนขยันมาก แล้วก็ตั้งใจให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ ก็ให้ทุกคนประสบความสำเร็จค่ะ โชคดีค่ะ
Goodbye, goodbye ลาก่อน ได้แต่จดจำวันที่ดีที่มีเธออยู่ในหัวใจ ต่อให้มันจะเจ็บเท่าไรแค่มีเธออยู่ในหัวใจ ก็บาดแผลในไว้ให้ดีไม่มีวันเลือนหายแม้ทรมานแค่ไหน ขอแค่ไม่ลืมเธอไปเท่านั้นพอ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ กลับมาอยู่กับผม ในเบรกสุดท้ายของค่ำคืนนี้กันต่อไปนะครับ แต่ก็อย่างที่เกริ่นไว้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับว่า นี่คงจะเป็น โอกาสสุดท้ายแล้วที่ผม จะได้มาทำหน้าที่อยู่กับคุณผู้ฟัง แบบนี้ ก็อย่างว่านะครับ ชีวิตต่างก็ต้องเดินทางในที่สุดเราก็ต้องเดินทางมาถึง ช่วงที่มันตัดกันในระยะเวลาหนึ่ง
เคยได้พบกับใครคนหนึ่งนานมาแล้วก็ยังคิดถึงเราเคยมีความฝันความสุขร่วมกันครั้งหนึ่งแต่เส้นทางชีวิตที่มีขีดไว้ จากอยากรู้ถ้าเธอยังไม่ไป
ก็ยินดีนะคะกับการจบการศึกษาของม.3 นะคะในฐานะของครูประจำชั้น แล้วก็ในฐานะของคุณครูนะคะที่หลายคนนะคะยังคือเหมือนเรารู้จักกัน3ปีนะคะแล้วก็มี11แล้วก็นานที่สุดก็คงเป็นอาโอมนะคะ12ปีคุณครูก็ ยินดีนะคะแล้วก็จะคอยดูถึงความเจริญเติบโตของเธอต่อไปเรื่อยๆมีอะไรก็คิดถึงกันบ้างนะ
สวัสดีนักเรียนชั้นม.3 ทุกคนนะคะ ครูก็รู้สึกยินดีกับนักเรียนชั้นม.3 ทุกคนนะคะที่จบการศึกษานะคะก็ขอให้นักเรียนประสบความสำเร็จนะคะใครที่ไปเรียนต่อก็ขอให้ได้เรียนอย่างที่ตัวเองสมปรารถนานะคะก็ขอให้นักเรียนโชคดีทุกคนนะคะบ๊ายบาย
มันจะเป็นเช่นไร ถ้าเธออยู่ใกล้ๆมีคืนวันมีเวลาเดินร่วมทางกันนานกว่านั้น หลับตาแล้วฝันตาม ถึงวันที่สวยงามถ้าเวลาที่ลืมตายังคงมีเธอกับฉันอยู่ข้างกันคงดี
ผมก็แค่อยาก ให้คุณได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ฝันให้ไกล บินให้สูง จงทำให้ดีเจแก่ๆที่นั่งอยู่ในห้องเล็กๆมืดๆแห่งนี้ภูมิใจนะครับ จนกว่าจะถึงวันที่เราได้พบกันใหม่ อีกครั้ง
มันจะเป็นเช่นไร ถ้าเธออยู่ใกล้ๆมีคืนวันมีเวลาเดินร่วมทางกันนานกว่านั้น หลับตาแล้วฝันตาม ถึงวันที่สวยงามถ้าเวลาที่ลืมตายังคงมีเธอกับฉันอยู่ข้างกันคงดี